นาอามานตอนแรกโกรธมากเอ๊ะใช่ไหม โกรธเอลิชาบอกไปล้างตัวเขาผมกลายเป็นคนโง่หรือไงไปล้างตัวในแม่น้ำแล้วมันแม่น้ำมันศักดิ์สิทธิ์หรือไงมันเลยทำให้หายไม่ใช่นะเขาเรียนรู้เขาไม่ได้เรียนรู้ที่จะฟังเสียงของพระเจ้าแต่เมื่อเขาเชื่อฟังพระเจ้า นะครับเราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์พี่น้องครับเราทุกคนไม่ว่ายากจนหรือรวยหรือมีการศึกษาขนาดไหนเรามีความหยิ่งได้เสมอ
อืม
นะครับเราขอพระเจ้าที่เราจะปล่อยความหยิ่งยโสออกไปแต่ให้ความรักของพระเจ้าเข้ามาในใจของเราเสมอเอเมนไหมครับ คนสุดท้ายนะครับก็คือเปโตรนะครับเปโตรเนี่ยก็คืออะไรครับปฏิเสธพระเยซูกี่ครั้งครับ3 ครั้งโอ้โห พี่น้องถ้ามีคนปฏิเสธเรา3 ครั้งเนี่ยเป็นไงครับ เราไม่อยากยุ่งแล้วใช่ไหมบางคนบอกทางใครทางมันแต่พระเยซูเนี่ยรักเปโตร ความกลัวของเปโตรคือเมื่อเขาปฏิเสธพระเยซูเพราะอะไรเพราะเขากลัว เขากลัวตายเขากลัว ว่าสถานการณ์แบบนี้เขาจะไม่รอด ทำให้เขา หนีหาทางหนี นะครับแต่ว่า ในที่สุด พระคัมภีร์ก็เขียนไว้ชัดเจนว่า ในที่สุดเปโตรก็กลับมาหาพระเจ้า นะครับเปโตรกลับมายังความรักดั้งเดิมของพระเจ้า เปโตรกลับมายัง ที่ลี้ภัยเปโตรกลับมาหาคนที่รักเขามากที่สุด คือพระเจ้า พี่น้องวันนี้ให้เรามั่นใจว่าพระเจ้ารักเรามากจริงๆเห็นไหม
Amen.
นะครับ พระคัมภีร์หนุนใจว่า ต้องเริ่มต้นที่เปโตรก่อน ก่อนที่จะเริ่มต้นสร้างคริสตจักรก่อนจะเริ่มต้นที่จะไปอภิบาลคนอื่น พระเยซูถามว่าเจ้ารักเราหรือเห็นไหม นั้นต้องมาถามว่าถ้าเปโตรรักพระเยซูอันนี้สำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นคือความรักของพระเจ้าในคริสตจักรของเรานะครับในพันธสัญญาเนี่ย นิมิตของเราคืออันแรกคือสร้างคนให้รักพระเยซู ผมคิดว่าสิ่งนี้สำคัญมากถ้าดูในพระธรรมวิวรณ์นะ จดหมายที่ยอห์นเขียนไปถึงไอ้7คริสตจักรเนี่ยเรื่องที่สำคัญที่สุดคืออย่าทิ้งความรักของพระเจ้า อย่าทิ้งความรักของพระเจ้า นะครับบางทีเราเจออุปสรรคเจอปัญหาเนี่ย มันคิดเยอะไงความรักในใจมันหายหมดเลยเห็นไหม นะความสัมพันธ์ที่รักพระเจ้าจะทำให้เรารักคนในครอบครัวเราได้ ทำให้เรารักภรรยาสามีของเรารักลูกของเรา สิ่งนี้สำคัญมากใช่ไหมความรักเป็น ลักษณะที่สำคัญของชีวิตสาวกนะ เพราะว่าพระเยซูสั่งไว้ชัดเจนว่าจงรักพระเจ้าใช่ไหม พระมหา บัญญัติบอกว่าให้รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด นั่นหมายความว่า ศาสนาไม่มีความรักนะครับศาสนานี่คือผิดกับถูกนะ ถ้าผิดก็ลงโทษถ้าถูกก็ได้รางวัลแต่ความรักอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้พระคัมภีร์บอกความรักนั้นสำคัญที่สุด ร่วมกับความเชื่อและความหวังเพราะความรักเป็นรากฐาน ของชีวิตมนุษย์ ถ้าเราขาดความรักนะพี่น้องเราเป็นเหมือนหุ่นยนต์น่ะ ใช่ไหมพระคัมภีร์ไม่ได้สร้างเรามาเป็นหุ่นยนต์พระคัมภีร์สร้างเรามีชีวิตที่เต็มด้วยความรักวันนี้ เมื่อเราพูดถึงการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณนั้นคือการเต็มเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้า เต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อเต็มเปี่ยมด้วยความหวัง บางคนเข้าใจว่าเต็มเปี่ยมด้วยวิญญาณคือความเชื่ออย่างเดียวหายโรคอย่างเดียวไม่ใช่ เราต้องมีความรักด้วย พี่น้องเราอธิษฐานแบบคนอื่นด้วยความเชื่อแต่เราอธิษฐานแบบคนอื่นด้วย
ความรัก
ความรักก็ได้ใช่ไหมเหมือนพระเยซู เห็นอะไรครับ ลาซารัสพระองค์เป็นไง สงสารเขาพระองค์รักเขา พระเยซูบอกว่ายอห์นเป็นสาวกที่พระองค์ทรงรัก พี่น้องวันนี้เราสามารถบอกได้ว่าพระเยซูรักเรา เราเป็นสาวกที่พระเยซูรักเราได้ใช่ไหมครับ
เอเมน
พี่น้องเชื่อไหม
เอเมน
เชื่อพระเยซูรักท่านนะ พระเยซูรักเรา เราต้องมั่นใจตรงนี้และความมั่นใจตรงนี้จะทำให้เรา สามารถ มีกำลังจากข้างในที่แข็งแรง ใช่ไหม ถ้าเด็กเนี่ยมั่นใจว่าพ่อแม่รักเขาเนี่ยเขาจะเติบโต อย่างดี นะ ลูกเนี่ยนะครับเติบโตขึ้นมา เขาไม่ได้เพียงแค่จดจำว่าพ่อแม่พาไปกินตีน้อยหรือพาไปกิน สุกี้หรือพาไปกินอาหารแพงๆเท่านั้นนะ แต่เขาจะเรียนรู้พ่อแม่จากลักษณะชีวิต ลักษณะชีวิตของพ่อแม่จะมีผลกับลูกมากที่สุด นะครับมากกว่าเงินทอง ดังนั้นเด็กในคริสตจักรหลายคนที่เขาไม่ได้มีฐานะมากแต่ถ้าพ่อแม่เดินกับพระเจ้าลูกได้ดีเสมอ ผมได้บอกเด็กทุกคนแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ นะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆดังนั้น นะครับแม้บางอย่างเราอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายแต่ว่าถ้าเรารักพระเจ้าเนี่ย พี่น้องมันจะส่งผลดี หลายชั่วอายุคนเลย เห็นไหมครับ ดังนั้นวันนี้เราจะ รักษาความรักที่เรามีกับพระเจ้าเสมอ เป็นความรักที่แข็งแรงนะครับเปโตรเนี่ย นะครับเมื่อเขาสัมผัสความรักแต่จิตใจเขาแตกสลายเพราะอะไรครับ เขาปฏิเสธพระเยซู3 รอบนะครับ แต่ทำไมพระเจ้ายังเรียกเขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าอีกครับ นี่เป็นสิ่งที่ เห็นได้ว่า เมื่อเขาตอบสนองความล้มเหลวในชีวิต อย่างถูกต้อง เขาบอกว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยมันมีการตอบสนองความล้มเหลวหลายอย่างหนึ่งก็คือหนีปัญหา บางคนบอกว่าเมื่อเจอปัญหาแล้วหนีปัญหาเลย ง่ายสุดอันนี้ง่ายสุดไม่ต้องเจอใครเลย นะครับ ถามว่าถูกต้องไหมครับเปโตรไม่ได้หนีปัญหาแต่เปโตรกลับมาหาพระเจ้า สองคือต่อสู้ใช่ไหมไฟหรือว่า บางคนเนี่ย ขมขื่นใจครับต่อสู้ต้องเรียกร้องต้องเอาตัวเองมาก่อนการต่อสู้เหล่านี้มันเป็นการอะไรครับเป็นการตอบสนองปัญหาอีกรูปแบบนึง หรือบางคนนะไม่บอกว่ามี flee มี flight แล้วก็มี freeze freeze ก็คืออะไร คือไม่สนใจ นะไม่หนีปัญหาด้วยไม่มีไม่หนีไม่จ่าย <laughs> คือว่า เฉยๆไปเลย ทำเป็นตัวแบบเฉยๆไม่คิดอะไรมากนะครับบางทีมันก็มีการตอบสนองหลายแบบแต่ผมอยากหนุนใจว่า ให้เราตอบสนองตามพระคัมภีร์ นะครับตอบสนองโดยการที่เราเรียนรู้กลับมาหาพระเจ้า นะครับบางครั้งใจเราอาจจะแตกสลายแต่ถ้าเรา เปลี่ยนความใจที่แตกสลายนั้นมาเป็นพระพรเนี่ยมันจะเป็นพระพรกับชีวิต
Amen.
เห็นไหมครับ นะครับเปลี่ยนมาเป็นคำอธิษฐานเปลี่ยนมาเป็นการกลับมาหาพระเจ้า นะครับแทนที่เราจะไปโทษทุกอย่างในโลกนี้ให้เราเริ่มต้นกับพระเจ้า นะครับเมื่อเราเปลี่ยนทุกอย่างรอบตัวเราจะเปลี่ยน เสมอเห็นไหมครับเมื่อเราเปลี่ยนกับพระเจ้าพระเจ้าจะให้เราเปลี่ยน
Amen.
ดังนั้นเอง เราจะเห็นได้ว่าคริสเตียนจึงไม่ใช่เป็นแค่ระบบศาสนาคริสเตียนเป็นความสัมพันธ์กับพระเจ้าชีวิตสาวกเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวเป็นความสัมพันธ์ที่เราพาชีวิตของเราครอบครัวของเราเดินไปกับพระเจ้า นะครับไม่ว่าเราจะเผชิญปัญหาใดๆเราจะเห็นพระเจ้าอยู่กับเรา
Amen.
รากฐานในชีวิตของเราที่ดี นะครับดังนั้นเองในบทนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะให้เรา เป็นคนที่มีความเชื่อความรักความหวังกับพระเจ้าอยู่เสมอๆเอาชนะความกลัวออกไปเป็นไหมครับวันนี้
Amen. Amen.
นะมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันกังวลมันกลัววันนี้ขอพระเจ้าที่มันจะออกไปรับเทียนเปลี่ยนแปลงมาแทนที่คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่างแท้จริง พี่น้องอธิษฐานด้วยกันนะครับก่อนที่เราจะเรียนรู้บทนี้ขอพระเจ้าด้วยกันพี่น้องวางมือใจของเราด้วยกันขอพระเจ้าเพิ่มเติมไฟของพระเจ้าเข้ามาในใจของเรา